สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ต้นไม้จะพูดถึง คำว่า หิว จนตาลายหรือว่า คือทุกๆครั้ง ถ้าเรา ไปซื้อของเนี่ยตอนที่เราหิวเนี่ยตอนที่เรายังไม่ทานข้าวเนาะหรือว่าหลังจากที่เราเลิกงาน เราจะทานแต่อาหารเช้าใช่ไหม พี่ต้นไม้เป็นบ่อยนะเวลาพี่ต้นไม้หิวเนี่ย เวลาพี่ต้นไม้ไปช้อปปิ้งเนี่ย ตอนท้องกำลังหิวนี่เห็นอะไรก็ซื้อหมดนะแล้วก็ไม่อ่านดูราคานะก็คือ จะบอกว่าเป็น ความอยากหรือความโลภก็ได้นะเห็นอะไรก็อยากกินหมดตอนกำลังหิวหิวเขาเรียกว่าอะไรหิวจนตาลายหรือว่า มันกำลังจะ กระหายหิวมันอยากกินน่ะเห็นอะไรก็ซื้อขนเอาหมดนะ ขนเอาหมดขนเอาหมดจนเต็มรถนะ หลายๆคนเป็นเหมือนพี่ต้นไม้ไหม เพราะว่าอารมณ์ตอนนั้นน่ะ คือ ท้องเราว่างเราหิว เราเห็นอะไรเราก็อยากกินเราอยากได้หมดมีความอยาก ทุกๆคนมีความอยาก และตอนที่เราแบบ กระหายน้ำเคยเป็นไหม ตอนที่เรากิน มะม่วง แล้วก็มันจะมีมะม่วงน้ำปลาหวานใช่ไหม แล้วเวลาเรากินมะม่วงเสร็จหรือว่ากินอะไรเปรี้ยวๆเสร็จเนี่ย เราจะหิวน้ำมันจะทำให้เรากระหายน้ำกระหายหิว แล้วเราก็ดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำลงไปเนาะ แล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรานั่นก็คืออะไรคือทำให้เราท้องเสียไง ถ้าเรากิน อาหารแบบรีบๆก็เป็นนะ พี่ต้นไม้เป็นเหมือนกันนะเวลาพี่ต้นไม้เนี่ย กินอะไรรีบๆแล้วทีนี้ คือร่างกายมันปรับไม่ทันไง ก็ทำให้เกิดอาการท้องเสีย และอีกอย่างนะคะอีกอย่าง ตอนที่เรา โมโห อารมณ์ไม่ดี อย่าตอบแชทเลยนะแล้วก็ต้องไม่ต้องอ่าน ถ้าใครยัง ปรับเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองไม่ได้อย่าเพิ่งทำนะคือพี่ต้นไม้พูดถึง ก่อนหน้านี้ตัวพี่ต้นไม้เป็นคือแบบว่า มันบังคับตัวเองไม่ได้ไงมันบังคับตัวเองไม่ได้คือความอยากเนี่ย ตอนที่เราอยากตอนที่เราหิวเนี่ยเห็นอะไรเราก็ซื้อ แล้วก็ ตอนที่เราโมโห ถ้าเราไปอ่านข้อความ ของแฟนเราเขาพิมพ์ไม่ดีเนี่ยคือมันจะขวางตาไงเพราะว่า เรากำลังอารมณ์ไม่ดีเนี่ย ถ้าเราอารมณ์ไม่ดีเนี่ยทำอะไรก็พังไปหมด ดีไม่ดีทำให้เรา เสียความสัมพันธ์ที่ดีจากคนที่เรารักหรือ เสีย ความเป็น ตัวของเราเองด้วย ทุกๆครั้งที่เราทำอะไรด้วยความโมโห ทำอะไรด้วย เขาเรียกอะไร ตอนที่เราไม่ได้คิดเนี่ย มันจะทำให้ เรา ผิดพลาดกับ การสัมพันธ์หรือ ผิดพลาดกับ เขาเรียกอะไร จะทำให้เราผิดใจกัน กับคนที่เรารักหรือคนในครอบครัวเนาะ แล้วมันทุกสิ่งทุกอย่างมันเกี่ยวโยงกันหมดนะคะมันเกี่ยวโยงกับ ความโมโหความหิวความอยากความกระหายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของพลังงานหมดเลยนะเป็นเรื่องของพลังงานหมด เมื่อไหร่ก็ตามถ้า เรา มีพลังงานไม่ดีนะ เราจะทำอย่างไรพี่ต้นไม้จะแนะนำนะถ้าเรา มีแรงต้านมาเยอะๆคือแบบ คือจะยกตัวอย่างนี้ก่อนนะถ้าเรา หิวเหมือนพี่ต้นไม้หิวแล้วไปช้อปปิ้งเห็นอะไรก็อยากซื้อเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปซื้อของตอนที่เราหิวให้เราทานอะไรก่อนอันนี้ข้อแรกนะให้เราทานอะไรรองท้องก่อนค่อยออกไปซื้อของ ค่อยออกไปซื้อกับข้าวข้อแรกวิธีแก้นะและวิธีสองเวลาใจร้อนหรือโมโหนี่เวลาไปอ่านแชทหรืออะไร จะทำให้เราอารมณ์ขึ้นใช่ไหม เราทำอะไรเสร็จค่อยมา อ่านแชทก็ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้นะอ่านแชทอ่านไลน์อ่านเป็นเวลานะอ่านเป็นเวลาก็ดีนะมีคนหนึ่งนะ ที่รักของพี่ต้นไม้อ่ะเขาจะอ่าน แชทเป็นเวลา เวลานี้เขาจะมาอ่านเพราะว่าเขาเป็นคนที่ มีระเบียบในการใช้ชีวิต ถ้าไม่ใช่เวลาอันนี้เขาก็จะไม่อ่านเขาจะมาอ่านเป็นเวลา <laughs> แต่แบบนี้ก็จริงนะเป็นคนมีวินัยดีคือเหมือนคลิปที่พี่ต้นไม้พูดก่อนหน้านี้เริ่มทำอะไรเล็กๆน้อยๆเรื่องของการเป็นคนใหม่การเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนนิสัยใหม่เปลี่ยนการกระทำใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่เนี่ยชีวิตเราจะดีขึ้นและ เมื่อกี้พูดถึง วิธีแก้ อันที่สองให้เราอารมณ์ดีก่อนค่อยไปอ่านแชทอันที่สองนะ และวิธีทำ อันที่สามเวลาเราโมโหหรือเวลาเราแบบทำอะไรไม่ได้เนี่ย แบบคือแบบเราไม่อยากต่อต้านอะเราไม่อยากต่อต้าน ให้เราหยุด หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก หายใจเข้าลึกๆหายใจออก แล้วเราจะมีสติขึ้นมาทันทีไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิก็ได้ ถ้าคนที่ มีสติอยู่ในตัวอยู่แล้ว ทำบ่อยๆแล้วมันจะเป็นนิสัยจากคนนิสัยใจร้อนโกรธง่าย ชอบตัดสินใจเลยอะไรเร็วๆเนี่ยเรื่อง กลับมาที่ลมหายใจช่วยได้นะคะ ทุกๆครั้งถ้าเราคิดอะไรไม่ออกหรือเรา กำลังโกรธใครเนี่ย1 2 3 4 5กั้นหายใจแล้วก็ปล่อยออกแล้วเราก็จะ อารมณ์ดีขึ้นมาทันที ไม่โกรธ ลองทำดูนะคะพี่ต้นไม้ขอ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังรับชม ขอบคุณจากใจค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะเจอกับพี่ต้นไม้ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ